สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะเป็นแนวทางของวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองจากธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มีมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับมื้อนี้เป็นลาวพัฒนาวันพุธเนาะวันที่สิบเอ็ดจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันพุธมื้อนี้จ้ะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันจันทร์วันที่เก้าจ้า สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมจ้าเด่นวิ่งรูดสองตัวให้ไปที่เด่นห้าสองวิ่งรูดจ้า กันแปด สำหรับผลจ้า หกตัวคือ เจ็ดสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดจ้า สำหรับ ล่างหกตัวสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยขอสรุปให้สองแบบเนาะสองแบบเนาะสำหรับเลขล่างจ้าล่างหกตัวแล้วก็ล่างสุดสี่ตัวตามที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะจ้ะอันนี้คือบ่ว่ากันเนาะ สำหรับล่างชุดหกตัวนี่คือเจ็ดสามอ่าผ่านไปเนาะพวกเรามีเจ็ดสองเข้ามาเจ็ดสามอันนี้คือล่างหกตัวจะผ่านไป สำหรับสองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาจ่านั้นคือห้าสี่ โอ้โหห้าสี่จับคู่พลาดไปเนาะ จับให้สองสี่สุดกันมีแปดสี่สำหรับสุดเด่นห้าสี่บริจับให้เนาะจากเขาเด่นห้าวิ่งรูดห้าจะสำหรับล่างสุดสี่ตัวของเฮาจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮาแต่น้ำหาไปวิ่งไปรูดเด่งตรงๆล่างสุดสี่ตัวห้าสี่ สำหรับสามตัวบนจ้าสี่ห้าเจ็ดเอาห้าเจ็ดจับคู่เข้าตรงๆจ้ะแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะ สามตัวบนคือสี่ห้าเจ็ดสำหรับสองตัวบนห้าเจ็ดเน้นผิดตัวจ้าสำหรับตัวเน้นขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเด่นห้าวิ่งรูดหาของเฮามาเด้งๆจ้ะโอ้โหสายวิ่งสายรูดของเฮาถ่ายยิบจับหาไปวิ่งไปรูดหลายเด้งกันเลยทีเดียวเนาะมือนี้เนาะเด้งบนล่างเลยเนาะสำหรับเด่นหาวิ่งรูด หาของเฮาจะโอ้โหปัง สำหรับ สุดสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะสุดสามตัวของเฮาคือเสียดไปอยู่นิดเดียวเนาะอ่าตัวเน้นเลยนี่จะเจ็ดจ้ะมีเจ็ดห้าจ้ะอันนี้คือสี่อันนี้คือสองเนาะสุดสามตัวถือว่าเสียดไปนิดเดียวจากของเฮาจับให้ เจ็ดห้าสองเข้ามาสี่ห้าเจ็ดจะสำหรับสุดสามตัวบนจ้ะอันนี้คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่เก่าวันจันทร์ที่ผ่านมาจะตามนี่เลยจะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามจ้าอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะว่า อยากให้ระวังเบิ้ลไว้เนาะจ้ะเพราะว่าลาวพัฒนาของวันจันทร์วันที่เก้าแอดจอยคำนวณได้เด่นหาเนาะสองสูตรสามสูตรนี่คือชนหาอย่างเดียวเลยหามีอยู่สองตัวสามตัวสี่ตัวสำหรับเด่นหาวิ่งรูดหาให้ระวังเบิ้ลแต่เบิ้ลบ่มาแต่ว่าเด่นหาเด้งบนล่างเด้อจ้ะเด้อ อ่าโอเคตามนี้เนาะขวัญเอ้ยขวัญมากแล้วจ้ะอ่าข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้แอดจอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางจ้าสำหรับมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้าอ่าก่อนสิไปรับชมกับฝากด้วยละกันเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะจ๊ะโดยเฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่ๆจะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า บ่สิเป็นหุ้นนิเคหุ้นห้างเสียงหุ้นดาวโจนส์จ้า ฮานอยเจอกันทุกวันจ้าลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์จ้าแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้าอ่ารัฐบาลไทยก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะมื้อวันที่สิบเอ็ดเนาะจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น ศูนย์กับสี่ วิ่งรูดจะสำหรับสุดเด่นจ้า อ่าสำหรับ แนวทางของแอดจอยมื้อนี้คือถ้ามักถ้าชอบมื้อนี้พิจารณาเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ้ามื้อนี้แนวทางของแอดจอยชนจ้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่ส้นจ้าส้นกันอยู่สองสูตรอ่าสองสูตรนี่คือคำนวณได้เด่นอยู่สี่ตัวโอ้โห ถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ลหรือว่าถ้ามักเลข เด่นสี่วิ่งรูดสี่กาฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะมื้อนี้สองสูตรชนกันอยู่ที่สี่สี่สี่โอ้สี่สี่ตัวเด้อจากงวดก่อนหาหาหา มาหาบนล่างอ่ะงวดนี้มาสี่บางเถื่อบางข้างกะชนกันแล้วมากะมีชนกันแล้วบ่มากะมีเนาะอันกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า อ่ะสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่จ้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม คู่เด่นศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้ะ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่สำหรับสี่สี่นี่คือแอดจอยกันเบิ่นไว้ให้นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าสี่โซนกันตั้ง สี่ตัวเลยนอกจากขอกันไว้นิดนึงจะถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ้ลสี่สี่ก็คือปล่อยผ่านเนาะบ่ว่ากันเนาะ กันไว้นิดหน่อยเนาะจ้ะ ชนกันคัก สี่ห้าสี่หกจ้ะ สี่เจ็ด สี่แปด อ่าตามด้วยสี่เก้านี่คือเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้ะ สำหรับ ลาวพัฒนาแอดจอยลงใหายสองสูตรเนาะอีกสูตรนี่คือเป็นเด่น วิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้ะนั่นคือลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวแอดจอยได้ตัวใดแบบใดนี่ก็เข้าไปรับชมเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันได้เนาะสำหรับลาวพัฒนาของเราลงให้สองสูตรจ้ะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะ กันสามสอง อ่าสามสี่สำหรับสามสี่สี่สามสุดเด่นตัวเดียวกันจ้ะตามด้วยสามห้า สามตัวบนสามศูนย์สี่ สี่แปดสี่ สอง สี่สาม ศูนย์สี่หกจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้ะสามตัวบนลาววันนี้ขอเน้นไปที่ สี่ สี่แปดสี่ สามศูนย์สี่กันจ้ะสามห้า เด่นสี่วิรุธสี่เน้นไปที่สี่หก สี่เจ็ด ศูนย์สามกับศูนย์ห้าละกันจ้ะ อย่าลืมเลยจะเดินแนวทางของแอดจอยติดเบิ้ลไว้สี่สี่จ้ะเด่นสี่ศูนย์กันค่ะขอเน้นไว้นิดหนึ่งละกันเนาะเผื่อลืมเนาะจ้ะ หรือว่าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็ตามนี่เลยจะเข้าตัวอา มักตัวใดแบบใดมื้อนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะแนวทางมีข่าวมีรู้จักพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า